หนึ่ง มีนาคม หกสิบแปด นี้ Copayment จะบังคับใช้ มีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง ก่อนอื่นเรามา recap กันก่อนค่ะว่า Copayment เนี่ยคืออะไร Copayment คือการที่เราต้องแชร์ค่ารักษาพยาบาลกับบริษัทประกัน แทนที่บริษัทประกันเนี่ยจะออกให้เราทั้งหมดเหมือนที่เราคุ้นเคยทำให้หลายคนตอนนี้เองเนี่ยค่อนข้างสับสน แล้วก็กังวลกับเงื่อนไขของ Copayment ที่ออกมา วันนี้เรามีเงื่อนไขของ Copayment ที่ทุกคนต้องรู้มาเล่าให้ฟังค่ะ กรณีที่ หนึ่ง หากคุณเคลมกระจุยในโรคที่รักษาง่าย หายได้เอง เช่น ปวดหัว ท้องเสีย ไข้หวัด ตั้งแต่ สาม ครั้งขึ้นไป และยอดเคลมรวมกันมากกว่า สอง เท่าของเบี้ยที่จ่าย คุณจะโดน copay สามสิบเปอร์เซ็นต์กรณีที่ สอง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ simple diseases แบบข้อแรก แต่ถ้าคุณเคลมตั้งแต่ สาม ครั้งขึ้นไป และยอดรวมมากกว่า สี่ เท่าของเบี้ยที่จ่าย คุณก็จะโดน copay สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่อันนี้จะไม่รวมโรคร้ายแรงกับผ่าตัดใหญ่นะ สบายใจได้ กรณีที่ สาม ถ้าเข้าเงื่อนไขทั้งข้อ หนึ่ง และข้อ สอง คุณมีสิทธิ์โดนร่วมจ่ายสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังไงก็ตาม สิ่งที่เราควรจะคำนึงมากที่สุดก็คือ copayment เนี่ยเป็นแค่การจ่ายร่วม แต่ถ้าเราไม่มีประกันสุขภาพเลย มันคือการจ่ายเต็มตั้งแต่บาทแรก และการทำประกันสุขภาพควรทำตั้งแต่ช่วงที่เรายังแข็งแรง เพราะไม่ว่าเงื่อนไขประกันสุขภาพจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง แต่ทุกคนก็มีโอกาสเจ็บป่วยอยู่ดี ประกันสุขภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะมีเงื่อนไข copayment หรือไม่ก็ตาม